สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาทำ มะนาวเชื่อมนะคะ ไว้สำหรับทานเองที่บ้านนะคะ แก้เจ็บคอนะคะ หรือว่าคนที่เป็นหวัดแล้วไม่อยากทานยานะคะ สามารถใช้มะนาวเชื่อมเนี่ยทานได้เลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็พอเราได้มะนาวมาใช่ไหมคะ เราจะมา ปอกนะคะ เอาเปลือกสีเขียวๆเนี่ยค่ะ ออกไปนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะก็จะได้เป็นเนื้อมะนาวแบบนี้ค่ะทุกคน แล้วเราก็ เอาไปคั้นน้ำออกก่อนนะคะ พอคั้นน้ำออกเสร็จแล้วเนี่ย เราจะเอามาล้างต่อด้วยน้ำเกลือนะคะ จากนั้นค่ะทุกคนเราก็จะเอามา ลวกนะคะ ก็คือต้มน้ำเดือดๆแล้วก็เอามะนาวนะคะลงไปลวกสักสองน้ำแล้วก็เทน้ำทิ้งนะคะ เมื่อเทน้ำทิ้งเสร็จแล้วเราก็จะบีบเอาน้ำอะค่ะที่ค้างอยู่เนี่ย ออกไปให้หมดนะคะ จากนั้นเราก็มาทำน้ำเชื่อมกัน แล้วก็ เอามะนาวที่เราอะค่ะล้างเสร็จแล้วเนี่ย เอาเปลือกมะนาวที่เราล้างเสร็จแล้วอะค่ะ ลงไปเคี่ยวนะคะ จนกระทั่ง ตัวน้ำตาลเนี่ยค่ะ แห้งไปเรื่อยๆนะคะ ก็คือจะได้เป็นภาพแบบนี้เลยนะคะ ก็จะกลายเป็นมะนาวเชื่อมแก้เจ็บคอนะคะ ทานได้ทุกวันเลยค่ะทุกคน ดีต่อสุขภาพ ลองทำดูค่ะ